โอเคครับ สวัสดีครับ คราวนี้จะมาเป็นรีวิว unbox โอเค ก็ตามสัญญาเนาะ ก็จะมา unbox เราจะ unbox แล้ว เพราะว่าผมซื้ออย่างละ3กล่องไว้เปิดเพิ่มนั่นเองก็มาลบกันเลยผมจะไม่อธิบายเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราเปิดไปแล้วไม่ใช่ก็เรียกว่าเปิดเขาผมเรียกว่ารีวิวคร่าวๆไปแล้วครับว่าเทคเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ จะแบบเปิดคร่าวๆครับแล้วก็บอกว่าเทคเป็นยังไงบ้างว่านั้นแล้วก็วิธีคร่าวๆว่า unit แต่ละใบเล่นยังไงอันนี้ก็ unbox ของ01เลยเนาะ01อันแรกเลยโอเคอันดับแรกครับจะเป็น สนาม Vanguard ครับก็คุ้นเคยกันดีครับเพราะว่าไม่ค่อยเปลี่ยนดีไซน์มากนอกจาก มีไล่ๆกับเปลี่ยนไอจากจีโซนหรือว่าไอ เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเป็นภาค V เขาจะเรียกเป็นช่องวาง gift ไว้เนาะอันนี้ก็เป็น order zone 10แล้วก็ trigger ตามนี้ไปเลยแล้วก็มี deck ride deck อะไรตามนี้ครับผม damage zone ครับผมโอเคอันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ข้างหลังก็เปลี่ยนแล้วนะครับก็มีเป็น unit แต่ ทีมไม่รู้สึกว่าจะคุ้นเคยมากก็คือตั้งแต่ original อ่ะก็แบบนี้เลยรูปลักษณ์อธิบายอะไรก็เข้าใจให้ดีครับอันนี้ก็ขอชื่นชมทางบริการครับก็ <laughs> กลับมาหายคิดถึงอ่ะต้องพูดนี้ ที่เราจะพับมีปัญหาว่าพับ ไม่ได้พับกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้โอ้โห ไม่เป็นไรพับไปเถอะขอพับที่คิดว่ามันน่าจะพับได้ไอ้นี้มันต้องอยู่ข้างหน้าเนาะอันนี้น่าจะพับใน นี่ก็พับในรอบใช่ไหม ทำไมมันไม่ลงชูแล้วประมาณนี้โอเค มันจะประมาณนี้มั้งแล้วก็ ขอรีวิว SD 01ก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาเรียงกันขออนุญาตที่เหลือขยับไปหน้าเนาะโอเค แล้วก็มา SD ครับผมแล้วก็ นี่ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ <laughs> ลืมไปถ้าไอ้นู้นถ้าเป็นกล่องต้องใช้ครับอันนี้ก็ตั้งไว้แล้วก็ถอดครับผม แล้วมาเริ่มไปเลยครับเนวาน่าอันนี้ก็เป็นเอาไว้หลักๆคือไว้ชุบ ทิกสตาร์ได้แล้วก็ยังไงนะแล้วก็มีทิกล่างที่ว่าสามารถเมื่อตี unit นี้แล้วก็ counter blast หนึ่งก่อนเนาะ unit นี้แล้วก็ overdress ทั้งหมดของคุณได้รับพอดีหมด10,000จนจบ turn นั่นเองก็ เอามาแบบการตีแน่ครับตีแล้วมันจะแรงแน่ๆทั้งคู่อันนี้ก็พอให้ครบ4ใบเนาะแล้วก็มีเรยุก็4ใบ รีโน4ใบแล้วก็มีตัวเริ่มสไลด์เอครับผมแล้วก็ มีอินเฟอร์โนซอสครับแล้วก็มีเวริน่าครับผม4ใบ เป็นน้องคล้ายๆน้องทาจิเนาะอาจจะทาจินั่นเอง FK อเวเลอร์เนาะ แล้วก็ PG อันนี้3ใบเนาะแล้วก็ PG มาตรฐานครับ4ใบแล้วก็จิกสตาร์ให้4ใบเลยให้แบบเผื่อเลยครับผมแล้วก็มีทิก โอเวอร์ทิกเกอร์ครับที่เป็นเคแบบธรรมดาเนาะอันหนึ่งใบแล้วก็คีซีดอซีฟอนต์3แล้วก็ฮิวซีครับผม แล้วก็มี เป็น normal order ครับเป็น Sunbird Evolution เอาไว้ เพื่อชุบเวรีน่าจากหลุมนั่นเองแล้วก็จิ้ม rear guard หนึ่งใบเพื่อบวก 5,000 นั่นเองอันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมอันนี้ก็พูดคร่าวๆเนาะอันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ โอเคแล้วก็หลังกล่อง เป็นเกสรโอ <laughs> เคเป็นน้องเกสรครับเพราะว่าเดี๋ยวนะถ้ามีออเดอร์แล้วเอาหลังกล่องไปไหนเอาอันนี้ <laughs> เป็นหลังกล่องไปแล้วเดี๋ยวจะเปิดต่อเนาะเป็นบล็อก02ก่อนเลยโอเคมีคร่าวๆผมหลักๆคือมา unbox สุ่มหลังกล่องมากกว่า ซึ่งแล้วก็ นี่ มี5 nation ก็แบบ เปิดบึ้มๆเลยครับผมอันนี้ก็สนามขอแยกไว้ก่อนเลยนะผม โอเค อึ๊บจริงโอเค ชึบ unbox แบบ unbox จ๋าเลยครับอันนี้จึงโอเค วอลเลนบูทเนาะจาก clan ไม่ใช่ clan สิเขาต้องเรียกเป็น nation ดัสเตนั่นเองนี่ก็4ใบอันนี้ก็ริชาร์ดไล่ได้ครับผม กินหนึ่ง4ใบแล้วก็ตัวเริ่ม1ใบครับผมแล้วก็ตัวนี้คือควร คอหลังช่วง boost ตอนที่ว่า boost ติดสนาม อะไรวะเนี่ยพลังบุกช่วยใจอ่ะแล้วก็พาไปถึง turn อ่ะถึงค่อย call ตอนนี้ยกเว้นว่าถ้าเจอ clan อย่าง clan ไม่ใช่ clan เทาต้องเรียกว่า nation เทาเนาะอย่าง บันเกตเนาะไม่นี้ก็ call มาได้เลยบางทีคู่แข่งบังคับต้องจิ้มให้เรากับของคู่แล้วก็ค่อยไถ่ค่าตัวมันอ่ะค่อย call มันก็เทคมันลงสนามอะไรก็ได้อยู่ดีเพราะมันบอกว่าเมื่อนี้ลงสนามมันเองไม่มีอะไรมากครับอันนี้ปฏิลา3ใบมีใบนี้เอาไว้การนั่นเองเมื่อลงช่องการ์ดครับ counter blast 1บวก5,000เซฟได้นะครับมันต้อง call ลงช่องการ์ดเท่านั้นแล้วก็มีกินหนึ่งที่มาแบกอยู่เนาะ SD ตอนนี้ ชาร์จโซแล้วก็มี PG 4ใบแล้วก็มีโอทิกเกอร์ครับ P4 ดอ4แล้วก็ front 3ครับมาตรฐานเลยแล้วก็ QC ครับผมแล้วก็จะมีบัตเตอร์โซเนาะแล้วก็หลังกอง <laughs> ทำไมจับแล้วเหมือนไม่ดูเห็นหลังกองเลยเป็น trig ครับก็ไม่อยากได้ trig อ่ะผมอยากได้ตัวนี้มากกว่าไม่เป็นไรครับเป็นคีย์นั่นเองก็ ไม่ต่างจากเคนแดงที่ได้ที่แล้วเลยนั่นแหละ <laughs> โอเคแยกไปเลยโอ้ไปแล้วนึกว่าได้ฉันจึงเพื่อนะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะมาเป็นของ Keter Century นะครับผมอยากขออนุญาตตั้งไหนดีให้มันดูดี ชุบโอเคตั้งนี้กันโอเคแล้วก็มา Keter Century ครับผมบาซิออนเนาะขอ unbox เลย ถ้ามีมีดคัตเตอร์จะช่วยได้เยอะมากครับเพราะว่าแค่ปัดไปก็เข้าแล้วเข้าลงล็อกมันครับผม อันนี้ทำไมรู้สึกนูนแปลกๆคิดไปเองแล้ววะ รู้สึกว่ากล่องนี้มันจะมีความนูนแปลกๆผมรู้สึกว่ายากเลยไม่เป็นไรเราใช้ เล็บก็ได้ <laughs> สุดท้ายเล็บก็จบอยู่ดีขอแยกนี้ก่อนบางทีมันหนาเพราะว่าไอ้นี้ด้วยครับ สนามนั่นเองอันบอกไปเลย ชุบ รู้สึกว่าอันนี้จะหลวมแปลกๆหรือคิดไปเองหลวมเลย <laughs> อันนี้แปลกนิดหน่อยนะน่าจะหลุยซีมั้งแล้วก็ติ๊กเกอร์คือแบบ เหมือนมันแบบหลวมอ่ะไม่คิดไปเอง unbox เลยครับผม ซึ่ง โอ้โหรู้สึกแปลกจริงอันนี้ โอเคขออนุญาตตั้งนอกไว้ บาสติออนนะผมอันนี้ก็สีใบเนาะลายๆของเรา ลูกเอาไว้ข้อดีคือเป็นตัว boost ได้ครับตอนที่แบบเราไม่มีตัว boost ดีๆอ่ะมันจะเป็น boost 15,000ถ้าเรามีกีกาเกียร์3 3ใบมากกว่า ก็มีฟอสจิ้มแวนบุพาได้แล้วก็ตัวเริ่ม อันนี้ยังอนาคตอาจต้องเอาออกเพราะว่ามันเป็นเทคที่ว่าบาสเมื่อตีแล้วก็จบการต่อสู้เท่านั้นเลยบวก5,000นะมันก็เลยไม่ดีเท่าไหร่ไม่เหมือน หลังกองเนาะหลังกองจะมีตัวที่มัน ถาวรเลยอ่ะ5,000เลยดีกว่าแล้วก็ได้จั่วด้วยถ้าเราพุทธอะไรได้อันนี้เก่งครับอันนี้ก็เก็บไว้ยาวๆ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมี ถ้าดูตามนี้เนาะไม่มีอะไรมาก PG 4ใบ Over Trigger แล้วก็คี4 ดอ4 front 3แล้วก็มี heal แล้วก็มีnormal order นั่นเองอ่ะ3ใบแล้วก็เป็น trig อีกแล้ว <laughs> โอเคเป็นฮิวแล้ว โอ้ยทำไมได้เป็นฮิวถ้าคนอยากรู้อ่ะมันก็ได้แต่เราแบบกลางๆก็ไม่ได้อยากรู้กันนั้นอ่ะต่อไปเลยชิล จะได้ตัวอะไรดีๆบ้างเนี่ยโอ้ยพระเจ้า โอ้ย มาเราจะมาเปิด ของอะไรนะมันเปลี่ยนใหม่อ่ะมันเป็นชื่อสโตเคียเทนเนาะเมื่อก่อนมันเป็นเคนผสมเคนน้ำเงินกับแล้วก็เคนเขียวนั่นเอง โอเค ก็อันนี้ก็รวมเหมือนเดิมคิดไปเองไหมวะนั่นแหละ นี่ซีลไว้กัน การเกียร์นั่นเอง ชื่อโอเค ชุบ ชื่อโอเค มีเมกโนเลีย4ใบไล่ๆแล้วก็ลาทิส4ใบ คาริส4ใบแล้วก็มีตัวเริ่มบัตเต้นั่นเองแล้วก็มีวานิลา3ใบแล้วก็ตอนนี้ก็เก่งอยู่ครับก็ไม่มีอะไรมากขอให้มีเรียกับ4ใบมากกว่าบวก5,000เลยแล้วก็เทคนี้จะกินค่าคอร์สหน่อยอาจจะได้เทคว่า counter blast soul 1เพื่อให้มันได้ boost แล้วก็ได้บวก5,000นั่นเอง แล้วก็มีกินหนึ่งอันนี้เก่งครับมันมี skill soul blast 2เปิดดูการ์ดไปบนสุดครับแล้วก็ถ้าการนั้นเป็นการ์ด unit ของการนำช่วงเกียร์การ์ดครับแต่ถ้าไม่ใช่นำการ์ดนั้นกลับขึ้นมือก็คือเป็นออเดอร์นะครับก็หยิบขึ้นมือแทน มีกีซี over trigger กีซีดอซี front 3แล้วก็ heal ซีนะครับแล้วก็มีออเดอร์2ใบเนาะแล้วก็มาวัดหลังกองอีก trigger อีกแล้ว trigger หมดเลย <laughs> ใครอยากรู้อ่ะมันก็ดีครับตัวนี้นั่นแหละ โอ้พระเจ้า trigger เต็มไปหมดเลยโอเคมาต่อเลยครับอยากได้เราอ่ะอยากได้ตัวเล่นแต่มันให้แต่ trig มาหมดเลยสโตเคียก็ไม่ค่อยมีอะไรมากต้องขอเมนเพอร์เซอร์ไลท์นี่อันนี้ไม่มีอะไรมากเลยจุบ เพราะว่าเพอร์เซอร์ไลท์เนี่ยมันจะแบบเก่งแบบเก่งเลยแหละเพราะว่าเทคมันขึ้นแค่เพอร์เซอร์ไลท์นี่ แค่นี้ไม่ค่อยนั้นอ่ะ อันนี้เอไวโอ ตั้งกองรัวแล้วตรงนี้โอเค มา รู้สึกว่าหลังๆมันรวมมาเลยคือคิดไปเองว่า <laughs> นั่นแหละโอ้ย แล้วก็ชุบ โอเคอันนี้บันเกตเนาะอันนี้เซรัตไว้อันนี้ก็4ใบลายๆหมดเลยเนาะ อิซิพิงค์4ใบเป็นแนวจากขังเนาะคีนาบู2 4ใบสิมันลายๆแล้วก็ลูบิเลสอันนี้ตัวเล่ม1ใบที่เหลือก็เป็นตัวที่มันตีฮิตหรือว่าลงสนามมาเพื่อแบบกักขังเรียคู่แข่งนั่นเองเพราะคู่แข่งก็ถ้าถ่ายเรียก็ต้องคอลงเรียอยู่ดี ก็ตามสไตล์เนาะเป็น deck ที่แบบเล่นเรื่อยๆ over trigger 4 over trigger 4ว่ะ over trigger 1ใบแล้วก็คี4ดาว4 front 3แล้วก็ heal QC เนาะแล้วก็ออเดอร์2ใบแล้วก็แน่ๆไม่ใช่ trigger แล้วแต่ผมเดาว่าเป็นก็ใบนี้ เอาไม่ใช่เหรออ๋อใบนี้อันนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่ามันจะชิวมือนะครับถ้ามีกักขังอยู่เนาะแล้วก็ตีโลอัพบูทปืนหนึ่ง นี่เก่งอยู่ แต่ก็อยากได้ promo แบบโอ้ย promo แบบอะไรที่แบบแปลกๆอ่ะเราได้ใส่ deck ไงนั่นแหละเพราะว่าส่วนใหญ่ต้องเป็น promo หลังกล่องเนาะอันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมา เปิดหลังกล่องกันปุ๊บโอเคครับคราวนี้จะมาต่อส่วนหลังกล่องนั่นเองโอเค มากล่อง ผมเปิดไปซื้อเพิ่มมา3บล็อกเนาะก็นี่เหลืออย่างละ2นั่นเองเพราะไปเปิด unbox อ่ะ ลุ้นกันคออย่า trig เป็นได้อยากได้กินหนึ่งเพราะว่าอยากไปเติมซวยแบบ SD เนาะมันยังไม่มีของเสริมหน่อย เป็นน้องเอ้ยใช่ไหม เป็นไม่ใช่ trigger เป็นขอบดัง ขอด้วยโมยำไดโนเสาร์ จิกสตาร์ หลัวได้หลัว โอ้ยตายผมขออนุญาตตั้งแยกไว้ละกันอันนี้หลังกล่องเรา ตั้ง โอ้ยหลังกล้อง ขอกินหนึ่งขอน้องกินหนึ่ง อันนี้ออเดอร์ไม่เกี่ยว มัน <laughs> ไม่ใช่ trigger ใช่ก็อยากได้น้องกินหนึ่งมากเลยอ่ะ ยืนมือหนึ่งไดโนเสาร์อีกเอ้าไม่ใช่เวลินเอ้าเวลิน่าจี <laughs> นึกว่าไม่มีเวลิน่าซะอีกมีเวลิน่าเนาะอันนี้ก็เป็นฟอยล์โอเคตั้งแยกไว้เหมือนเดิม ต่ออีก โอ้ย <laughs> ก่อนแล้ว promo กินหนึ่งเราอันนี้ก็ดากอนอันนี้ก็ไม่ได้แย่ครับแต่อนาคตมีที่ใส่ไหมไม่รู้แต่ก็เป็นตัวที่ตัดบอร์ดได้ตรงนี้ แล้วก็ต่อมา อันนี้อยากได้จาเลตเท่านั้นแหละแล้วสุ่มยากกิน ยืน 8,000 ไม่ได้จาเลตแล้วได้เป็นน้องคนนี้อันนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะอนาคตหรอกเพราะว่ามีโซชาร์ที่ดีกว่านี้ แล้วก็ กล่องต่อไปโอ้ไปแล้วลูกปาติออน โอ้ได้ไปเลยอ๋อลาฟุกอันนี้ก็ไม่ได้แย่ครับอันนี้ ถ้าเอาหลัวอันนี้ก็ไม่ได้แย่ต้องพูดนี้แต่ถ้าอยากได้ตัวพวกใช้มากกว่า อันนี้ออเดอร์ไม่เกี่ยวเนาะ ได้ออเดอร์แน่ตรงนี้ โอเค ออเดอร์นี้ได้ใช้ไหมกลางๆไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะอนาคตจะมีตัวดีๆกว่านี้ตรงนี้ โอเคแล้วก็ต่อมา เคนเขียวเนาะ ขออย่า trig แต่ก็ไม่ trig เลยมันเหมือนจะดีก็ดีอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นกินหนึ่งอันนี้ก็ได้ใช้อยู่มั้งลองพูดนี้ไม่ได้ดีฮะ72ต้องขอน้องกินหนึ่งกินหนึ่งที่มันยืนหลังเวนนะ มันจะเก่งมากยืนเป็น5ไหมมือหนึ่งไม่ใช่ละเป็นน้องเสือโอเค คือถ้าเขาเอาหลัวมันก็ได้เลย แล้วก็นี่ trig จบแล้ว <laughs> เป็นฮิล รู้สึกไม่ได้ขี้ที มันจะดีแต่ก็นั่นแหละ แล้วก็ต่อมา โอเคอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็มันจะดีดูดิ <laughs> โอเคฟอยก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ2กล่องเนาะที่เหลือก็เปิดก่อนอันนี้ไปแล้ว เกลือ <laughs> พูดตามตรงเกลือถ้าคุณเน้นหรูเนาะไอ้กล่องแดงคุ้มอยู่เพราะได้2ตัวนี้ใช้ยาวเลยครับยาวจนแบบจบภาคเลย แล้วก็ที่เหลือก็กลางๆ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยไอ้นี้ยังดีอยู่แล้วก็นี่ของใช้ไอ้เนี้ยอนาคตไม่ใช้โอเคสลับ unbox ก็มีเพียงเท่านี้โอเคไม่มีอะไรมากโอเคเจอกันคลิปหน้าผมเจอกันโอ้ยพลังเกลือ